สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับวิ Streamline ตอนนี้วิอยู่ที่สัมมกรเพชรค่ะ ที่วิมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็เพราะว่ามีลูกค้าจากทาง Streamline ค่ะ ได้ซื้อรถของเรามาไว้ที่นี่นะคะ ซึ่งลูกค้าจะซื้อรถมาทำอะไร และทำธุรกิจอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ นั่นไงร้าน Potato Conner นะคะ ซึ่งทางลูกค้าได้เลือกใช้ Streamliner รุ่น Venus จากทาง Streamline ค่ะ คันนี้ขนาด 5 เมตรนะคะ เดี๋ยวก่อนเราจะไปดูรถใกล้ๆ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆรถนะคะว่าตัวรถเนี่ยโดดเด่นและแตกต่างจากที่อื่นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะจากที่วิได้เดินสำรวจดูรอบๆแล้วนะคะ เมื่อนำรถมาวางในพื้นที่จริง จะเห็นว่ารถของเราเนี่ยมีดีไซน์โดดเด่น และเห็นสังเกตได้ชัดเจนกว่าร้านค้าโดยรอบนะคะ ค่ะสำหรับ Streamliner รุ่น Venus คันนี้นะคะ ทางเราได้ออกแบบตกแต่งเพื่อพร้อมสำหรับการขายและเปิดร้านทันทีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับรถฟู้ดทรัครุ่น Venus ของเรา สำหรับท่านใดที่อยากได้รถแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ทาง Streamline Thailand ค่ะ ค่ะก่อนจากกันในวันนี้วิขอฝากทุกช่องทางการติดตามของทาง Streamline Thailand นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้วิขอตัวลาไปกินเฟรนช์ฟรายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ